สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุจะมาทำเมนูต้มยำน้ำใสปลาทูสดนะคะ พอดีไปตลาดไปเจอปลาทูมาค่ะปลาทูสดก็เลยซื้อมาต้มยำ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของต้มยำปลาทูสดนะคะ เนี่ยค่ะปลาทูสดต้องเอาไปล้างเกลือนะคะ ล้างเกลือแล้วก็ควักไส้ แต่ป้าน่ะเอาไปล้างแล้วก็ควักไส้ออกมาแล้วนะคะ แต่เหลือไว้2ตัวเอาไว้ควักให้ดูอะค่ะ เพื่อลูกๆหลานๆเป็นครอบครัวใหม่ว่าเอ๊ะทำยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ป้าก็จะทำให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรากผักชีนะคะพริกสด หอมกระเทียมปอกแล้วก็ล้าง อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะ ป้าคั่วมาแล้ว เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วค่อยทุบใส่อะค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าตะไคร้เครื่องต้มยำนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบผักชีฝรั่ง ผักชีไทยค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ เดี๋ยวมาดูป้าทำปลาทูสดให้ดูนะคะ ควักไส้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ป้าเปิดน้ำใส่ชามไว้นะคะ เดี๋ยวจะควักไส้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เพราะว่าเวลาเราล้างปลาเราต้องใส่เกลือ เอาเกลือมาล้างอะมันจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ ค่ะ แล้วเนี่ยป้าจะควักให้ดูนะคะ เนี่ยเราก็แหวกเหงือกออกมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอานิ้วล้วงลงไปนะคะ ล้วงแล้วเราก็ดึง ใช้นิ้วดึงออกมา เขาก็จะมีไส้นะคะ มีเครื่องใน มีไส้เขาค่ะ ค่ะ เนี่ย แล้วเราก็เอาไปใส่ในเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ยล้วงออกมา บางทีลูกๆหลานๆครอบครัวใหม่ๆอาจจะทำไม่เป็น <laughs> ป้าก็เลยทำให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ควักออกมา เนี่ยแล้วเราก็เอาใส่เกลือ ใส่น้ำเกลือ แล้วเราก็ล้างนะคะ ล้างน้ำเกลือพอเราล้างน้ำเกลือเสร็จนะคะ เราก็มาเปิดน้ำล้างอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อเขาไม่ให้เขาเค็ม เนี่ยค่ะ เปิดน้ำใส่เข้าไปข้างในเลยนะคะ หลังจากล้างปลาทูเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำเครื่องต้มยำก่อนนะคะ แล้วก็เอารากผักชีนะคะ รากผักชีมาหั่นนะคะ แล้วเราก็ทุบค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ข่านะคะ ข่าก็มา หั่นเฉลียงเฉลียงนะคะ แล้วเราก็ทุบนะคะ ถ้าเราทุบ เขาทุบให้แตกนิดหน่อยนะคะ กลิ่นเขาก็จะออกหอมดีอะค่ะ อันนี้ก็ตะไคร้นะคะ มาทุบก่อน ทุบแล้วเราก็หั่นเป็นท่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราทุบแล้วเราก็หั่นเป็นท่อนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาจะหอมค่ะ หอมเครื่อง แล้วเราหอมกับกระเทียมนี่ก็ทุบนะคะ คือต้มแบบโบราณนะคะ ต้มยำน้ำใสนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราทุบเราก็ใส่ถ้วยไว้ก่อน <coughs> อันนี้เราก็ใส่รวมกันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใส่พร้อมกันนะคะ แล้วเราก็มาทำปลานะคะ ปลาเราก็จะมาตัดหางหน่อย แล้วก็ตัดครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราจะใส่ทั้งตัวก็ได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำที่ต้มไว้ก็เดือดแล้วนะคะ ป้าก็ใส่เครื่องไปเลยนะคะ ข่าตะไคร้ รากผักชี หอมกระเทียมที่ทุบไว้อะค่ะ อันนี้ก็เป็นผงปรุงรสนะคะ ทำให้น้ำต้มมีรสชาติรสหวาน ตอนนี้ที่ใส่เครื่องไว้ก็เดือดแล้วนะคะ ป้าก็จะใส่ปลาไปเลยค่ะ ถ้าต้มยำปลาสดเนี่ยต้องน้ำเดือดนะคะ ถึงใส่ เวลาใส่ก็อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้เขาเดือดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเหม็นคาวอะค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้ปลาที่ต้มไว้ก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะกลับข้างบนลงไปได้ เพราะว่า ถ้ายังไม่เดือด เราจะไปกลับไปอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะเหม็นคาว พอดีไม่ได้ใส่น้ำเยอะค่ะ ใส่น้ำ พอประมาณ พอมีฟองแล้วก็ช้อนฟองออกนะคะ ตอนนี้หอมมากเลยหอมเครื่องแล้วนะคะ ป้าก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดฉีกแล้วก็มากำๆหน่อยให้เขาหอมนะคะ ให้น้ำมันของใบมะกรูดออกนะคะ เขาจะหอม แล้วก็ใส่พริกนี่ค่ะ พริกสดนะคะ เอามาทุบ พริกสดมาทุบแล้วก็สับๆหน่อยนะคะ ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลานะคะ อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละ แล้วก็จะใส่เนี่ยค่ะ พริกแห้งนะคะ ที่เราคั่วไว้ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะปรุงรส แต่ต้องปิดไฟก่อนนะคะ ก่อนจะใส่มะนาวค่ะ แล้วก็จะใส่ต้น ผักชีนะคะ ผักชีฝรั่ง และอันนี้ผักชีไทยค่ะ ผสมกัน แล้วก็จะบีบมะนาวนะคะ ถ้าจะบีบมะนาวก็ต้องปิดไฟก่อน เพราะว่าถ้าเขายังเดือดอยู่แล้วเราบีบมะนาวไปเดี๋ยวน้ำก็จะขมนะคะ หอมมากเลยนะคะ ลองทำกินค่ะ ต้มยำน้ำใสปลาทูสดนะคะ แซ่บมากเลย หอม <laughs> เดี๋ยวป้าจะลองชิมรสดูนะคะ เวลาคนแล้วก็คนให้เขา เนี่ยค่ะ หมุนๆหน่อย เพราะว่าถ้าเราไปคนนั่นเดี๋ยวเขาจะเละ เนี่ยค่ะ ป้าลองชิมดูนะคะ เติมน้ำปลาอีกนิดนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำปลาทูสดน้ำใสค่ะ ลองทำกินนะคะ หอมมากเลย หอมเครื่อง ซดน้ำก็โอ้โห <laughs> แซ่บๆมากๆเลยอะค่ะ ลองทำกินนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ